มันมีชื่อว่าอีเวนต์เป็นมึงทำอะไรบ้างอีเวนต์มึงทำอะไรบ้าง
อ๋อผมเป็นรัน
runner ครับ runner
เป็นเป็น runner เป็น
เนี่ย
runner
กูไม่มีกูมึงก็ไม่ได้แดกข้าวแค่นั้นแหละ
เ
เฮ้ยเขามีคนอื่นแทนเปล่าไอ้เหี้ย
ออจบ โอ อาร์ ไปแล้วเหมือนจะได้พักไม่เราต้องมาจัดงานบัตรประของเราต่อ
อันนี้แม่ง
ฝ่ายสถานที่ฝ่ายสถานที่ทำอะไรบ้าง
คนบัตรเท่าไหร่โซนไหนคนบัตรเท่าไหร่
ทำด้วยเหรอเห็นในคนมันทำด้วยเหรอ
ซึ่ง
หมาตัวไหนบางคนเนี่ยมันไปเปิดไฟเวที
ไอ้เหี้ย
คืออารมณ์แบบมึงไปเปิดไฟเวทีมึงสั่งเปิดไฟเวทีทำไม
แล้วแบบเออ
ฮัลโหลฮัลโหลใครเปิดไฟวะใครเปิดไฟวะ
อย่าลืมมาเด็กเป็ดที่เล่นไฟมึงด้วยดิ
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับผมเบคครับผม
ครับผม ดีครับผม
อิงอีอี
และตอนนี้เรามานั่ง reaction ผลงานเราตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสาม
โอ้เราทำผลงานกันด้วยเหรอ
รออะไรอ่ะ
เคยมีงานทำด้วยปะเนี่ย
เออนั่นน่ะสิ
ทำกันเองหรือเปล่า
เออนั่นน่ะดิ
ตัวเองอ่ะเข้ามาที่เรียนที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเนี่ย
อ่า
เราก็ต้องมีงานแบบมีงานมีผลงานอะไรอย่างงี้กันบ้าง
อ่า
เอ้าคณะนิเทศด้วยครับบอกเลย
เออ
บอก
คณะ
อยู่สาขา
เลยว่า
นิเทศ
อะไรแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
อ๋อสาขาภาพยนตร์ครับ
สาขาภาพยนตร์อีกนวัตกรรมการสื่อสารดิจิตอล
นวัตกรรมการสื่อสารดิจิทัล
รอ
เออ
อ๋อ
อะไรอ่ะ
มันคือสาขาที่แบบเรียนรวม เราเรียนรวมมออื่นมีไหม
อ่า
มีเปล่า
มี <laughs> มี
เออมีมีมีอันนี้มีนะฮะ
อ่ะแต่ว่าจุดเด่นของเราก็คือแบบเรียนหลายๆศาสตร์หลายๆแขนงไง
อันนี้มี คือ คือเรียนหลายเรียนหลายแขนงรวมกันคือแบบเป็นทั้งนักการตลาดเอ่ยนักภาพยนตร์อีเวนต์ก็มีนะไอเนี่ย
เออ เออ การแสดง
การแสดงสนใจมาติดต่อเรียนได้ครับผม
อ่า อืม
เอ๊ะอะไรนะพี่ไม่กิน
วัตตา
สปอนเซอร์หรือเปล่า
บ้าสปอนเซอร์บ้าอะไรแมนซัมนะผมเข้าได้นะเข้าได้นะครับเข้าได้ครับผม
<laughs> แมนซ้ำแล้วเกิร์ไม่ซ้ำเหรอครับ
มึงไปซ้ำที่เตียง
<laughs> อ่ะ
คือไองานแรกอะมันจะมีงานไอ้นี่งานที่เป็นงานแนะนำตัวทันมากช่วงปีหนึ่งที่เรามาเราต้องทำ
อันอยู่
อ๋อ
แบบคลิปแนะนำตัวตัวเองอะ
อ่า
เออ
อันอยู่
แล้วมึงดูคลิปที่กูทำเดี๋ยวโดตอนผมแดงมาเลย
ผมมีชื่อว่าเบส นายภูทะเนศป้องขัน ตอนนี้ก็อยู่ในหัวเฉียว อยู่ที่ปีที่หนึ่งในคณะนิเทศนี้
อย่าโดนั้นมึงปะน่ะดีม
โอ
เห็นไหม ถ้ายังไม่เห็นเดี๋ยวผมซูมให้ก็ได้
้
กำลังหล่อ
เอเวนชุดดำนี่เลย
โอ้ ผลงานเพื่อนผมแม่งโคตรสุดยอดอะครับ
มึงอวยเกินนี่
หรอก
กูชอบมึงว่ะ
กูรู้สึกดีกับมึงนะ แต่กูไม่อยากเสียมึงไป
เอ้ยหลิวเหรอ
ไม่ใช่หลิวเพื่อนกู
เพื่อนมากรุงเทพปะ
เข้าใจ
เป็นเพื่อนมันก็ดีแล้วป่ะ
โอ้
ร้องไห้
acting โคตรสุดอะ
อันนี้มึงตอแหล อันนี้มึงตอแหล
เจ็บเลยว่ะ
คืออาจารย์เขาชอบเลยผลงานเนี่ยเขาบอกเฮ้ยมันดูแปลกดีตอนนั้นเรียนกับอาจารย์ อาจารย์จอยใช่
อ่าเป็นวิชาประมาณว่าแบบว่าหาตัวตนอะไรสักอย่างจำชื่อวิชาไม่ได้แต่ใจความมันคือแบบ
เออจำได้เป็นวิชาที่ค้นหาตัวตน
เกี่ยวกับการ thinking อ่ะว่าวิธีคิดมันมีหลายแบบ
การแบบการคิดว่า ใช่การคิดจำได้ตอนเขามีโจทย์แบบคิดที่มันแบบออกนอกกรอบอยู่แล้วให้เราลองทำอ่ะ
อ่า ใช่เป็นผลงานตั้งแต่เราเข้าครั้งแรกเลย
ใช่ครั้งแรกเลยเฮ้ย ผมเจออันนี้พอดีอ่ะ
อันไหนอ่ะเฮ้ย
อันนี้เป็นสมัยตอนที่อยู่ เอช ซี ยู Band ทันปะตอนสมัยที่แบบยังมีงาน
อันอยู่
เนี่ย
ตลาดอ่ะ
อันอยู่
โคตรตำนานอันเนี้ย
โอ้ นี่คุณเล่นดนตรีได้ด้วยเหรอเนี่ย
เราไม่เห็นกูดีดกีตาร์เหรอ
โอ้ โคตรเจ๋งเลยอ่ะเอ้าก็กูต้อง reaction ไง
มึงก็อยู่นี่ไง
<laughs> เอาละ
โอ้โห
โอ้
คือ
โคตรเจ๋งอ่ะ
damn
คือคือตอนนั้นเราเล่นดนตรี
เดี๋ยวจัด
ตี
เฮ้ย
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 เฮีย
อันนี้เอา
ภาพโป๊ภาพโป๊อันนี้คืองานช่วงปีหนึ่งที่เราเราได้ทำนะนี่คลิปแรก
เออ
เอ่อคือชอบผู้หญิงแบบไหนครับ
ก็เป็นคลิปของวิชาการเล่าเรื่องข้ามสื่อใช่ไหม
สวัสดีครับผมเบครับผมวันนี้เราจะมาถามเพื่อนๆในมหัวเฉียวกันนะครับว่า
รออะไรอ่ะคลิปวิชาเราเรื่องข้ามสื่อกูจำได้มันก็มีคลิปมึงอยู่อ่ะ
ชอบผู้ชายสเปคไหนนะถามผู้
เออเออ
ไปรอดูแล้วกันกูจำไม่ได้ละ
หญิงนะ งั้นเราก็ไปดูกันเลยครับ
เออเดี๋ยวกูไปส่อง
เอาไอ้เหี้ยหยิบแว่นเร็วดิ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับว่าชื่ออะไรแนะนำ
กูกูมีแว่นที่ไหนอ่ะ
ชื่อบอยค่ะ
<laughs> เออ
วิทยาลัยจีนศึกษาค่ะ
คนนี้หน้าตาคุ้นๆน่ะ
อยู่ชั้นปีอะไรครับ
เออหน้าคุ้นเออ
น่าชื่ออะไรชายที่ชอบนี่ชอบแบบไหนครับ
แฟนเก่ากูเอง
เออ
ชอบคนอบอุ่นค่ะ
เออ
แล้วก็
<laughs> อู้ไม่รู้เลยนะครับเนี่ย
เออไอ้เหี้ยการ reaction มึงตอแหลมากไอ้เหี้ย
<laughs> ใช้คอนเทนต์อย่างนี้ในการ ในการทำในการทำผลงานนะ
จากเขาให้ทำคลิปอะไรก็ได้
อ่า
ให้ทำคลิปอะไรก็ได้มันจะมีคลิปแบบแนวมึงก็แนวดูดวงใช่ไหมแต่
ใช่ใช่
แต่กูจำได้ของมึงอ่ะคือนี่เว้ยอะไรวะ
ขยะเว้ย
เป็นขยะรีไซเคิล
รอมดิมทีอาร์
รามดีมเชียนี่เราลองมาดูผลงานเพื่อนเรากันดีกว่า
เออเออ
ที่สามแบบนี้นะครับแบบมันจะมีสกรีนที่แบบ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นของ
เต็มขวดแบบนี้ครับโคตรหล่อใคร
เป็นไปได้ก็
ลากใส่ในตำนาน
อย่าแบบ
What the fuck
ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้กันนะครับแบบ
ไอ้เหี้ยมึงตัดตรงนี้ดิ
สัตว์โดนด่า ลิขสิทธิ์ได้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับ
อันนี้ฝากได้นะครับผมเพลง Do It For Myself นะครับผมกูเกิดมามีชีวิตเดียวกูวิ่งไม่เร็วแต่กูวิ่งไม่หยุดอุปสรรคที่คิดจะสดเข้ามาให้หมดถ้ามึงกล้ามึงก็ได้ถ้ามึงอายมึงก็อดนะถ้าเราจะมีเพลงต่อไปอ่ะคือแบบมัน ตอนสุดท้ายบอกว่ากูมีเพลงแรกแล้วเว้ยกูจะมีเพลงต่อไปเว้ยแล้วเพลงต่อไปเท่าไหร่มา
เอ่ออาจจะต้องรองงบประมาณนะครับ
โอ้โห
คือ คือลองแบบขอสปอนเซอร์ที่เผื่ออยู่แบบสปอนเซอร์เข้าอะไรเงี้ย
เออไม่ต้องขอสปอนเซอร์ขอที่ฝึกงานอะไรก็ได้ครับตอนนี้ครับ
ขอขอ
เทอมสองเรียนถ่ายภาพปะ
ช่วงเทอมสองเนี่ยใช่เรามีเรียนถ่ายภาพเดี๋ยว
เฮ้ยวิชาถ่ายภาพนี่แบบว่าเป็นวิชาสอนเกี่ยวกับอะไรบ้างแบบว่าอาจารย์เขาสั่งงานอะไรมั่งเออ
week แรกถ้าจะไม่ผิดอ่ะมันจะเป็นจุดตัดเก้าช่องเป็น
อ่า ก็คือเราก็จะได้มีโอกาสถ่ายภาพทุกแนวทุกสไตล์
สองเดือน อันนี้ก็จะเป็นช่วงผลงานช่วงตอนปีหนึ่งที่เราถ่ายรูปกันท่านบอกว่าเนี่ยคุณไม่ต้องกลับบ้านใครไม่ถ่ายรูปวันนี้คือ
ไม่ได้คะแนนวะ
คือไม่ได้คะแนนไม่โดนเช็คชื่อคือแล้วเราก็ต้องอยู่ถ่ายเราอยู่ถ่ายถึงกี่โมงสามทุ่ม
เออ
ดูเฮ้
<laughs>
ใครวะเนี่ย
เสียดีไหมเสียดีไหม
ไม่ใช่แล้ว
โอ้เฮ้ยเราต้องมีแขกรับเชิญพิเศษหน่อยป่ะปรบมือให้กับแขกรับเชิญพิเศษ
แป๊บนึง
ที่จะมาร่วมรีวิวผลงานของเด็กชายภูทะเนศในวันนี้นะครับผม
ครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวครับเฮีย
เออใช่ซึ่งเป็น pack shot ที่ หาพวก reference มาแล้วก็ create แบบ create การสร้างของ pack shot ของตัวเอง
อืมผมเข้าใจถูกไหมว่านมมันไม่ใช่นมจริง
อาจารย์สอนอ่ะเขาจะบอกว่าอ่าการที่เราจะทำให้นมมันน่ากินอ่ะเราต้องแบบทำให้นมมันหนืดๆหน่อยให้ว่ามันคือกาว
ๆอ่า
ใช่ถ่ายพวกโฆษณาอะไรแบบเนี้ยจะเห็นไหมที่แบบเบอร์เกอร์ที่มันแน่นๆแต่พอเราไปซื้อจริงอ่ะแม่งอันแบบกินคำเดียวแม่งก็หมดแล้วอ่ะ
แต่ก็คือ
ผมว่ามันทำให้พวกพวกซีเรียลไม่ไม่จมเลยถ้าคุณสังเกตแบบซีเรียลมันจะไม่ค่อยจมความรู้ครับ
คือแฟดจากรามดีมเลยครับผม
ใช่ครับ fact เรื่องจริงครับ
วิชาการถ่ายภาพเนี่ยเราก็ได้ใช้วัสดุอุปกรณ์ในการประยุกต์กับภาพถ่ายใช่ไหมล่ะ
ใช่คือใช้อุปกรณ์อารมณ์แบบอันเนี้ยผมคือเห็นแฮมเบอร์เกอร์นี้ไหมต้องหาอ่าตัวกาวตัวผักอะไรเงี้ย
เราเลือกใช้วัสดุพวกเนี่ยเพื่อมันมีความคงรูปมากกว่า
ใช่เพื่อให้มันมีความคงรูปน่ากินอะไรอย่างงี้มากกว่า
อืมน่าสนใจครับ
ช่วงซัมเมอร์เนี่ยเป็นช่วงที่ผมเริ่มเริ่มสนิทกับรามดีมาหน่อยนึงอะมึงจำงานนี้ได้เปล่าหยานฟาง
จำได้ดิ
คือหยานฟางอ่ะมันเป็นตัวอ่าตัวอะไรนะตัว product ที่เราต้องคิดมาเองออกแบบมาเองว่ามันเป็นน้ำหอมแบบฮวงจุ้ย
วิชาที่เราเรียนเนี่ยก็คืออะไรคิดค้นผลิตภัณฑ์ใช่ไหมล่ะไลฟ์ซึ่งซึ่งช่วงนั้นอ่ะมันปีหกห้าหกหกมันเป็นช่วงกระแสโควิดเนาะทำให้เทรนด์เรื่องสายมูความเชื่อและการดูดวงเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเราก็เลยคิดค้นตัว Product ก็คือเป็นน้ำหอมปรับอากาศแบบก้านแล้วทีเนี้ยก็มีใส่ความเชื่อด้านสายมูเข้าไปแล้วก็ใส่ฮวงจุ้ยเข้าไปอ่าจะมีทั้งหมดสามธาตุเป็นธาตุหลักที่เราใช้ขายหลักๆอ่า
คือผลงานเนี่ยคือแบบส่วนตัวคืออยากให้มันเห็นคลิปอะแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าคลิปมันอยู่ไหนอะถ้าแบบผมหาคลิปเจอเดี๋ยวผมใส่ insert ไปด้วยกัน เนี่ยคือเริ่มสนิทกับรามดีมาตอนนั้นดีไม่มีกลุ่มแล้วไอ้ดีมเนี่ยแม่งสร้างปัญหากูอย่างหนึ่งตอนที่กูส่งคลิปอ่ะให้มันไปอัดเสียงภาคอ่ะ
เออ
แล้วมันหนักกูบอกว่าดีมกูเขียนสคริปต์เขียนอะไรให้แล้วนะมึงอัดเสียงภาคมานะคือแล้วมันภาคแบบภาคมาทีละคำคือดีมจะพูดว่าหยาง แล้วมันก็กดส่งมาปุ๊บฟาง
ฮะ
ปุ๊บ มึงอย่าเถียงไอ้สัตว์ตอนนั้นกูหงุดหงิดอยู่กูหงุดหงิดกูพากเองเลยเออไง
ใส่ร้าย
โอ้ยใส่ไร แบบปีสองเนี่ยงานที่แบบกิ้ว ขอกินหน่อย
แล้วเสียงแล้วเสียงก๊อบแก๊บมันก็เข้าเข้าใหม่ <laughs> ตั้งแต่
ปีสองเนี่ยอะมันจะเป็นช่วงที่กิจกรรมมาเริ่มมันๆกันแล้ว
ที่ผมจำได้ตาตึงใจเลยก็จะเป็นถ่าย เอ็ม วี
ตอนปีสองที่เราได้ทำงาน เอ็ม วี แล้วก็ เอ็ม วี ที่แบบดู hardcore ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งคือที่มีชื่อว่ามึงกับกู
อ้าว
ใช่
มึงเอาไงวะ
เฮ้ย
เอ็ม วี มึงกับกูเนี่ยมันจะเป็น เอ็ม วี แนวที่แบบว่าก็เพลงมึงกับกูอ่ะแต่อาจารย์เขาก็จะให้โจทย์มายากขึ้นแบบว่าให้ไปตีว่าเนื้อเพลงตรงเนี้ยคือ
อืม
คุณจะต้องตีความหมายในท่อนนั้นๆน่ะคุณจะตีออกมาเป็นแบบ
เฮ้ยดูเนื้อเปล่า
ครับ เฮ้ยดูเนื้อเปล่า
ต่อยจริงได้นะ
เออ
แต่จริงนี่นี่
<laughs>
นี่
โอ้ผักก็
ฮาคิราชัน
หุ้มเกราะให้แข็งขึ้น
อัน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 นี้คือมึงมึงบอกกูว่ามึงใช้ฮาคิแบบว่าไม่จำเป็นต้องต่อยโดนตัวก็เจ็บได้อะ มึงนี่มันเจ๋งว่ะโบ
หมัดตะปูครับ
มันมันตะปู มันตะปู
หมัดดาวร่วง
ด้าน production ก็ดีเลยนะการจัดไฟจัดอะไรก็โอเค
เอาแล้วงานที่ล่าสุดมึงไม่ดีเหรอ
ฮะ
เฮ้ย
ที่กูทำอ่ะมึง
เออเออ
งานนี้ดีไง
ไม่ดีเหรอ
มึงบูลลี่งานเหรอ
เอ้ย
อ่ะเราใช้ไฟ outdoor เป็นส่วนใหญ่ในการแบบถ่ายทำอืม
อ่าใช่
มันเป็นมีอุปสรรคในการเวลาถ่าย
ไปดอไปหรอ
คือเราถ่ายตามเวลาแล้ว
กลางคืนเงี้ยก็ต้องใช้แสงไง
ใช่ต้องใช้แสงต้องแบบให้นักแสดงรามดีมแบบว่าเดินไปแบบถือไฟอะไรนี้มีมีการขับรถกูแล้วออกไปข้างนอกด้วยตอนนั้นกูจำได้เลยนี่ไปไหนแม่งขับรถไปแล้วแม่งขับไปไกลด้วย
ช่วง
<laughs> งานหนึ่งที่แบบสำคัญต่อเรามากคืองาน Purpose to Purpose Purpose ได้มาที่มาเล่นคอนเสิร์ตของเราแต่งานเนี่ยเราต้องเป็นคนจัดคอนเสิร์ตเองแต่
คือเราต้องบริหารการจัดงานการบริหารการเงิน
ใช่ เราต้องบริหารการจัดงานการวันนั้นเป็นไงบ้างที่เดินถ่ายเห็นแบบตอนขากลับไปแบบหายไปเลย
อืม
เอ่อต้องบอกว่า เราถ่ายคอนเสิร์ตมันต้องใช้เลนส์ tele อยู่ใช่ป่ะ tele ก็คือเจ็ดสิบสองร้อยขึ้นไปเจ็ดสิบสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยมิลอะไรเงี้ยเออ
อืมอืม อืม
คือก็รู้อยู่ว่าเจ็ดสิบสองร้อยมัน
มันหนัก
เท่าไหร่ละนี่คือความยาวของมันอืมความหนักของมันก็ประมาณโลครึ่งนะคือมันหนักมันหนักแล้วถือประมาณตั้งแต่กี่โมงวะสองบ่ายสาม
อ๋อมันหนัก
โอ
สามทุ่มอ่ะ
้ก็คอนเสิร์ตเนี่ยนอกจากด้านด้านหลังบ้านแล้วเราก็ในกลุ่มก็มีเรื่องของการโปรโมทด้วย
ใช่มีกลุ่มของการโปรโมทการ
ทำประชาสัมพันธ์
ใช่
ประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆด้วย
ด้านการประชาสัมพันธ์
เดี๋ยวมัน
ฝ่ายสถานที่ฝ่ายสถานที่ทำอะไรบ้าง
มีพื้นที่เท่าไหร่มี
เออ
จัดตรงไหนบ้างแล้วก็โซนไหนคนบัตรเท่าไหร่โซนไหนคนบัตรเท่าไหร่
ทำด้วยเหรอเห็นเป็นคนหนึ่งทำเนี่ยเหรอ
ซึ่งไองานสถานที่
อะไร
หยอกหยอก
มันจะมีผลเรื่องการคำนวณรายรับที่เราจะได้เรื่องของเก้าอี้ไงจำนวนเก้าอี้อ่ะ
ใช่ต้องบอกจำนวนปริมาณว่าคนสามารถบรรจุได้กี่คนอะไรอย่างเงี้ย
มันอยู่ได้กี่คนนะทั้งหมด
ถ้า
เอาลืมแล้ว
ก็เก้าร้อยคน
เท่านั้นแหละโอเค
เออมันลืมได้มันลืมได้มันลืมได้วันนั้นศิลปินรามดีไม่ไป
เท่านั้นแหละ
sound check ไหม
ไปครับ
ไม่เกิดได้อย่าง
ไป
ขึ้นรูป
เขาไม่ยอมจ้าง
เออ
จ้างวงรำดีมาเล่น มันร้องดูอีกดูอีกเลยนะ
ไปครับไปครับ
เออแล้วก็จะมีช่วงรับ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  time หน่อย
ช่วงช่วงแบบ ช่วงรามดีมาแบบว่ามาดูอิดแล้วแบบคั่นเวลาแบบว่าก่อนที่วงเพอร์พีชจะมาผมเป็นฝ่ายไฟแล้วมันมีใครไอหมาตัวไหนบางคนเนี่ยมันไปเปิดไฟเวที
ไอ้เออ
คืออารมณ์แบบมึงไปเปิดไฟเวทีมึงสั่งเปิดไฟเวทีทำไม
แล้วแบบคนดูก็คิดว่าแบบ
คนคนดูคิดว่าเอ้าโชว์จบแล้วฮัลโหลฮัลโหลใคร
โชว์จบแล้วเออ
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมมาเด็กเป็ดที่เล่นไปมันด้วยดิ
เปิดไฟวะใครเปิดไฟวะ อ๋อ <laughs> แบบอาจารย์อ่ะเขาต้องการให้แบบควบคุมไฟเองปุ๊บแล้วเด็กแม่งมาแบบอ่ะงั้นมึงแทนแล้วมึงคุมดิมึงคุมดิ
เอออ่า
เออมึงรู้อะ
นี่นี่อย่างนี้เลยนี่
พอทนหลังๆอ่ะกูพอเลยแล้วกูก็ปึ๊บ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 แม่งไม่ยอมแม่งเล่นอีกกูเล่น
ไอ้เหี้ยสรุป
ไฟแม่งแดงสีฟ้าสีน้ำเงินสีแดงสีฟ้าสีน้ำเงินสีแดงสีฟ้าสีน้ำเงินสีแดงสีฟ้าใครอยู่ในเด็กอ่ะ
โอ้สรุปวันนั้นเราได้คุมไฟแต่ไฟเป็นไงเหี้ย
ขนาดนั้นคือเราก็คุมได้มองในที่มันพอเหมาะแต่
ยังมีงานละครเวทีอีก
ใช่ละครเวทีเนี่ย
แต่จะไม่ค่อยมีภาพมั้ง
พี่ภาพมีเดี๋ยวผมขึ้น insert แทนแล้วกันนะร้านไม่สะดวกซื้อของ
ซื้อ ของคุณ
คุณทก
คุณทกโก
ทอกโก
ใช่วันนั้นพ่อแม่มึงมาพ่อแม่มึงมาแบบเป็นกลุ่มสิบคน
ออกน้อยสุดเนี่ย
นี่อะไรเราออกเยอะสุดอะไร
คือแบบ
เราออกโคตรเยอะ
เยอะพ่อยังไม่ถึงนาทีเลย
ที่เหลือเราออกบ่อยๆทีๆหรือเปล่า
อ๋อคือคือลมแบบ
ตำรวจตายตำรวจตาย
คุณร้านคุณทกโกอ่ะคือไอ้ดีมอ่ะมันเล่นเป็นตำรวจกับไอ้พลมันออกมาอ่ะหนึ่งนาทีมาดูลูกแสดงหนึ่งนาทีแล้วหลังจากนั้นอ่ะกูเห็นอ่ะเขาเดินออกไปเลย
ใช่
กูคิดว่าเขาจะกลับมาเปล่าเขาไม่กลับมาเขาหายไปเลยผู้ชาย
กูยังโดนล้ออยู่เลย
เอาดิมึงโดนล้อว่า
คุณตำรวจคุณตำรวจผมเป็นตำรวจประเทศเกาหลีครับแล้วผมก็แบบจะมาจับผู้ร้ายที่เข้ามาป่วนร้านสะดวกซื้อของคุณโทโกะครับ เขาให้ผมเล่นแค่นี้ผมก็ทำเต็มที่แล้วครับ คุณเล่นเป็นไรนี่คุณอ่ะคุณ
เฮ้ย เอเซ่มาจี มึงอะไรเนี่ยกูจะเอาถุงมึงเอาถุงยาถุงยางถุงยางมึงเอาถุงพลาสติกมาให้กู ว่าไปแรปใส่หน้าคุณโทโก
แรปแบบแบบ diss diss แบบพ่อค้านะ
โอ้รามดีม do it do it do it for myself yeah ขอบุหรี่สักซองหรือว่าพี่อยากนอนกองอะ
ถ้าคุณคุณอิงอ่ะเล่นเป็นอะไรอะ
โอ้ผมเล่นเป็นคุณนักสืบ
พัง
ที่ว่าจ้างอ่าอีกทีหนึ่งแล้วคุณทำอะไรคุณทำอะไร
ผมเป็นผู้กำกับครับ
ผู้กำกับละครเวที
เออ
ผู้กำกับหนังโป๊
<laughs>
ผู้กำกับหนังโป๊อะ
รับนักแสดงไหมครับ
ของ
ไม่ไม่เอาคนอย่างมึงอะ
วิชาการตลาดมันกลับมาอีกแล้ว
แม่งจริงๆมันไม่ใช่เชิงวิชาการมันคือเหมือนอยู่ในจัดในหมวดประชาสัมพันธ์การสื่อสารใช่ไหม
ใช่กลยุทธ์การสื่อสาร
เออประชาสัมพันธ์
อืม
ไปหลักๆของมันเลยเนี่ยแผนประชาสัมพันธ์ยิง ad ลงแบบอ่าพวกไลน์พวก YouTube เลยแล้วมึงดูอะไรมึง
อะไร ไอ พี เอ็กซ์สี่ศูนย์ห้าเก้าเอ้ยจดไปก่อน
โอ้
ไอ พี เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าเก้าไม่ไม่
อ๋อโค้ชเหรอไอสัตว์
เอฟ ดี เอส เอส แปดหนึ่งหกอันนี้สาวซ่อมแอร์ไปดูได้
นี่อะไรรามดีมเอ็กเอ็กเลยวะ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
หลุดลามดีมโอลิแฟน
ไล่ข่าแปดแปดแปดเลยวัดไล่ข่าแปดแปดแปด
ชาหนึ่งที่แบบอันเนี้ยคือเราได้เรียนกับอาจารย์โด่งที่เป็นนักพากย์นึกเสียงพากย์เขาไม่ออกอะให้นึกถึงสติชที่กำลังจะเข้าลงในเร็วๆนี้
มันเข้าไปแล้วไอ้เหี้ย
เขามีผลงาน
อ้าวเข้าแล้วเหรอ
เข้าไปแล้ว
ออกแล้วมั้ง
เขามีผลงานพากย์เสียงด้วยอ่า
เพิ่งเข้าเมื่อวาน
อ๋อเหรอ
แล้วก็
พากย์เสียงซูเปอร์แมนด้วยไง
ดัฟฟี่ดักหลักๆใช่เขาพากย์เสียงซูเปอร์แมนแต่หลักๆที่จำได้คือดัฟฟี่ดัก
เออ
ขึ้นหูมาแต่ฟิตดักมากกว่า
นี่ไงผลงานที่เรียกเขา
บ้าอันนี้เรียกกับจานป๊อก
เอาเหรอ
เออนี่เรียกกับจานป๊อกไอ้ดิมเออ
อุ้ย นี่ตัดผมเลยเฮีย
คือไอ้ผลงานช่วงนั้นอ่ะมันจะมีสื่อสารสุขภาพคอนหนังสั้นเรื่องนึงแล้วอารมณ์สามหมื่นวิวแล้ว
สามหมื่นวิวอะ
เออ
คือไออันเนี้ยเป็นงานแบบสื่อสารสุขภาพผมอ่ะทำเป็นหนังสั้น
โจทย์โลกหมดไฟ
โลกหมดไฟใช่
จนหลักๆเขาเหมือนว่าเป็นอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับพวกโลกพวก
ใช่
สุขภาพ
สุขภาพ
เขาทำโลกสุขภาพกันส่วนกูอ่ะทำหนังวายเอากรีดทั้งห้องแล้วกูแบบโอเคกูเริ่มมีแววแล้ว
ว่าจะเป็นนะดิ
แววจะ ในใช่แถวนี้สวย
คิมบอลเลเวลหนึ่งดีเจโลหนึ่งคู่กับถกดีมาร์คสอง
เตยนี่เตยนี่เตยนี่อย่างนี้ดีกว่า
ก็แค่ตัวเดียวปะวะ อะไร No sound effect
อันนี้คือตบจริงเปล่าตบจริงเปล่า
ไม่อ่านนะรถมึงอ่ะก็ไม่ต้องขับ
เออรถมึงก็ไม่ต้องขับ เออ
มึงไปเลยนะ
ไปเลยนะเดี๋ยวกูเห็นหน้า
ตบโอ้ตบมือตบตบหน้าขนาดนี้เป็นกูร้องไห้เลยเนี่ย
โคตรเหี้ยเลย
ไอ้คิงเล่นเรื่องไหนโดนตบหน้าเรื่อง
ไอไอคิงเขาบอกว่าหน้ากูแม่งอย่างกับเป้าไอ้เหี้ยแม่งโดนตลอดเลยว่าเป็นงานที่ได้ทดลองลองถ่ายแบบ cinematic style เทอมหนึ่งเนี่ยเรามีวิชาอะไรบ้างอะ
โอ้
เออการ
ถ้าพอดแคสต์
and live streaming
ใช่พอดแคสต์อะไรสตรีมมิ่งอันนี้เราได้อาจารย์ที่แบบ สุดยอด อาจารย์ป๊อกเป็นอาจารย์คนหนึ่งอ่ะที่ผมรู้สึกว่าเขาเป็นอาจารย์ที่องค์ความรู้คือแน่นมากสอนได้เต็มสิบเลย
แม่เหตุการณ์นี้นอกกองมีคนตกรถไฟนะครับ
นอกกองมีคนตกรถไฟ
<laughs>
ไม่มีไม่มีไม่ใช่เหรอ
อ๋ออ๋อไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มีแค่แค่มีคน
เอ้ยไม่มีเพื่อนบางคนนั่งมอไซค์มาเองไม่ใช่เหรอ
เออแค่แค่มีคนขับรถไปอยุธยาเลยไง
รถขับรถมา
วิชา podcast and live stream เนี่ยคืออารมณ์แบบเราก็ต้องมาทำพอดแคสต์กันคือพวก switcher พวกกล้องพวก
พวกมอนิเตอร์ เรียนพวกนี้
พวกมอนิเตอร์คือแบบในการ live stream เนี่ยเราก็จะมีเราตอนนั้นเราได้ category คือเรื่องผีโอ
โจทย์ก็เข้ากับธีมแล้วนะเพราะเราได้เปรต
้ ใช่เราได้เปรตเปรตแบบมึงไง
อืม
เนี่ย
ถ้าทำเรื่องผีเราก็ต้องจัดสถานที่จัดบรรยากาศรายการให้เหมือนเรื่องผี
อืม ชื่อแรงวัสเกตเปรตวสุทัศน์
ใช่แล้วคือแบบ
อ่า
จะเป็นเรื่องที่เราแบบถ่ายแบบเรื่องราวผีๆกันนะครับผม
มันเป็นรายการเรื่องเล่าจากปากเพื่อนนะครับ
ใช่เรื่องเล่าจากปากเพื่อน
อ่าชื่อรายการเรื่องเล่าจากแบบเพื่อนเทอมหนึ่งอะเนาะ
ใหญ่มันก็เป็นเรียนปกติ
มีสามเทอมสองของเราที่แบบ มีงานที่มารวม
มึงห้ามพูดคำว่าสนุกนะสัตว์ต่อยเลยไอ้เหี้ย
ไปสู่ปีสามเทอมสองเทอมที่เราผ่านๆมาครับผมตบมือให้ปีนี้นะครับ
โอ้โห
เป็นปีที่ผมบอกได้คำเดียวว่า
พ่อมึงตาย
โคตรสุด
มันจะมีอีกวิชาหนึ่งเนี่ยที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยอะมันมีชื่อว่า
อ่า
event event เนี่ย
โอ้โหกูไม่มีวิชา
ผมชอบครับผมชอบ
อีเวนต์มึงทำอะไรบ้างอีเวนต์มึงทำอะไรบ้าง
ผมเป็นตากล้องครับ
อ่า
เป็นตากล้องอ๋อแล้วอีเวนต์ที่มันอะไรครับ มันทำกับปิโก้
อ๋อผมเป็นรัน
ลำเนอร์ครับลำเนอร์
เป็นเป็น runner เป็น
เนอร์
runner
ไม่ผม
ไม่ใช่ลำเนอร์ลำลำเนอร์
เขาก็ไม่มีกูมึงก็ไม่ได้แดกข้าวแค่นั้น
เฮ้ยเขามีคนอื่นแทนเปล่าไอ้เหี้ย
เออ
ผมก็ทำกับคุณอิงอะครับ
เออ
ข้าวเป็นไงข้าวเป็นไงวันนั้นคือ
<laughs> ไอสัตว์ปล่อยกูไล่สไลด์อยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
อ่ะกูบอกเลย ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ข้ามสมชาไอ้เหี้ยนี่ข้ามหลบกัญชา
<laughs>
ที่อ่า organize จัดงานตอนนั้นสอบที่
เมืองทอง
เมืองทองใช่
อิมแพค
Impact Arena
อิมแพคแต่ถามว่าได้ประสบการณ์ไหมเฮ้ยผมถือว่าได้ประสบการณ์นะอีเวนต์เนี่ยหลังจากจบ
อ่า
โอ อาร์ ไปแล้วเหมือนจะได้พักไม่เราต้องมาจัดงานวัดประของเราต่อ
อันนี้แม่งหนักกว่า โอ ไอ เพราะเราต้องจัด
เราต้อง
อัน
ตกแต่งเอง
เอาตั้งแต่ทั้งหมดอ่ะ
เราต้อง
ใช่คิด concept เองเราบริหารเอง
คือเรารวมเงินกันในห้องเนี่ยแหละ
เออ
อ๋อเรารวมเงินกันในห้อง
ไม่ใช่ในห้องในกลุ่มนี้
ในกลุ่ม
แล้วได้คืนไหมอะ
เรารวมเงินกันในกลุ่ม
ยัง
อย่าง
อ๋อ
ก็ต้องไปยืมเสื่อจากวัดมา
โอ้เป็นงานทุลักทุเลงานหนึ่ง
เราซึ่งไปยืม เป็นงานที่ทุลักทุเลงานหนึ่งแต่ถามว่าผ่านไปด้วยดีไหมใช่ผ่านไปด้วยดีแต่
ดีมั้ง
แต่มันเหมือนมันจะดีนะแต่มันมีอีกงานนึงมันคืองานสงกรานต์ไอ้เหี้ยหล่นเลย
ว้าแล้วแม่งคือโคตรอีเวนต์จัดกี่วันจัดกี่วันสามวันนี้
สามวัน หัวเฉียวเบิกบานสงกรานต์ชื่นช่ำ
แล้วสามวันนี้คือเลิกดึก
เลิกดึก
ทั้งสามวัน
เลิกดึกสามวันคือ
โอ้
สี่
วัน
โห
ทุ่มสามทุ่ม
สี่ทุ่มสามทุ่มคือ
จะมีวันสุดท้ายก็ยังดึกอยู่ไอ้
ทุ่มหนึ่ง
ผมมีความสุขทุกวันอ่ะ
วันสุดท้ายก็ดึกอยู่
ฮะ
ผมมีความสุขทุกวัน
สรุปเออ
มึงทำกับใครมึงมีความสุขหรือว่ามึงทำกับใครมึงอยู่กับใคร
ผมเป็นตากล้อง
อ๋อเป็นตากล้องมาทำงานเหรอ
<laughs>
ผมเป็นตากล้องอ้าวผมไลฟ์สดเนี่ย
ไม่รู้
อ๋อเป็นไลฟ์สดอ๋อ
โอเคโอเคอะคือก่อนอีเวนต์อะไอ้เหี้ยแผ่นดินไหวไอ้สัตว์
เออแผ่นดินไหวก็คืออ่ะประสบการณ์งานสงกรานต์คือแบบเราต้องยกลำโพงอีกซึ่งไอ้ลำโพงเนี่ย ในกลุ่มอ่ะบางคนมันก็กลับกันแล้วบางคนมันก็อยู่ ซึ่งเราอ่ะเป็นฝ่ายที่อยู่
เนี่ย
ไอ
โคตรสุด
โคตรโคตรพ่อโคตรแม่น่ะ
ไอลำโพงเนี่ยตัวแบบแม่งโคตรหนักแล้วอารมณ์แบบผู้ชายในกลุ่มเราต้องยกลำโพงอ่ะไปไว้ตรงป้อมยาม ซึ่งป้อมยามอ่ะ มันอยู่แบบมันอยู่ไม่ไกลนะ
แต่ไม่หนักไง
แต่แม่งหนัก แม่งหนักแบบ
เฮ้ยอันนี้เหรอวันวันแรกวันวันแม่วันแรกเราเก็บลำโพงเว้ย
คือ
เก็บเก็บลำโพงฝนไม่ตก
ฝนไม่ตกเฮ้ยฝนไม่ตกวันที่สองกันเราเลยว่ะเฮ้ยวันแรกฝนแม่งไม่ตกเว้ยวางแม่งหน่อยอย่างน้อยเราหาอะไรมาคุมหน่อยตกตกไปตัวนึง
วางสายไว้หน่อยเถอะเออ ตก
ไอ้เหี้ย
แล้วคือนอกจากอ่ามีงานถ่ายวิดีโอแล้วอ่ะเรายังต้องคิดวางแผนในส่วนของละครสั้นด้วยหนังสั้น
เฮ้ยใช่หนังสั้น
เออเว้นเออ
คนดูจะงงเราตอนช่วงนั้นเราต้องกันนี่ทำอีเวนต์ทำ thesis
อ่า insert หน่อย insert หน่อยเออ
ทำอีเวนต์
ทำอีเวนต์ทำ thesis ทำอะไรทำวิชา production
ทำอีเวนต์ทำ thesis ทำวิชา production
เออลงสี่ตัวห้าตัว
ทำวิชากำกับ
วิชากรรมเฮ้ยไม่เรามีอีกอันนึงโผล่มาเราลืมอันนี้ไปไม่ได้
อันไหน
ลุงประเสริฐมาชาติ
ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ผ่านทางเข้ามาดูคลิปของเรานะครับผม จบไปแล้วสำหรับการรีวิว portfolio ของนายเบสนะครับ แต่ portfolio ของผมนั้นยังไม่จบลงแค่นี้ โปรดรับชมต่อคลิปต่อไปนะครับผม คลิปต่อไปจะเป็นในนั้น อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ